สวัสดีครับ คลิปนี้เนาะ ก็ยังอยู่ในโซนของ ธรรมะฮะคลิปธรรมะเหมือนเดิมเนาะ วันนี้พามาดูพามาเที่ยวนรกครับ อ่านรกนะ ดูซินรก มีอะไรบ้างนี่ประตูทางเข้าแล้ว เราอยู่ประตูทางเข้านรก Welcome to Hell นะครับนรกเห็นไหมเนาะทำไมแดดแรงจังเออนี่นะครับนรก นรกยินดีต้อนรับนะครับ Welcome to Hell
ป๊าอ่านข้างใน
ตรงนี้เขาบอกว่าอะไรลูกมาเพื่อรู้
ป๊าป๊าหันหลังไปอ่าน
นะครับ บอกให้ศีลห้านะ
ลูกหลานเอ๋ย
ศีลห้านะครับยึดให้มั่นนะจะได้ไม่พากันลงนรกอ่ะเข้าไปดูซิ
มีเปรต
นะครับมาเพื่อรู้นะฮะ come in and learn something นะครับ
เมื่อรู้แล้วอย่ามาอยู่
อันนี้เขาเขียนว่าอะไรเมื่อเราอย่ามาอยู่ อ่ะเดินไปเรื่อยอ่ะเดินไปทางซ้ายหน่อย
ข้างขวาเป็นเปรต
เดินมาปุ๊บก็จะเห็นต้นงิ้วครับนี่
ของจริงเลย
นี่ฮะต้นงิ้ว ใครยังไม่เคยเห็นต้นงิ้วดู นะครับมา พวกชอบทำความชั่วผิดศีลก็ต้องปีนต้นงิ้วดูสิลูก หนามมันคมไหมลูกโอ้โห
เจ็บ
นะเอาไปดูอีกต้นนึงต้นใหญ่เอาไปดูต้นนี้สิ
ต้นนู้นแหลมกว่า ต้นนู้นแหลมกว่า
นี่ฮะใครบอกต้นงิ้วหมดแล้วยังมีอยู่นะครับ อ่า
มีโคตรเจ็บ
นี่ฮะต้นงิ้วนะครับ ดูหนามแหลมๆนี่เห็นไหม
แหลม ถ้าใครทำบาปจะได้ปีน
นี่ฮะยังอยู่นะครับต้นงิ้วนี่กิ่งก้านมันนะครับ แหลมนะครับ
บ้านเจ้าหลาน
แหลมคมนะ นี่ นะครับ ออกไปเรื่อยๆตามทางเดินนะ เขาบอกว่าอะไรบ้าง นี่อ่ะต้นงิ้วนี่มาปีนละนี่ นะครับ กาเบสุมิฉาจารานะครับการประพฤติผิดในกามเนาะ ปีนต้นงิ้ว ต้นเมื่อกี้แหละนะครับแต่ว่านี่ก็ทำรูปปั้นให้ใหญ่น่ากลัวเฉยๆนะในนรกนะครับ อ่ะต่อไป
ถ้าไม่ปีนก็จะโดนอีกาจิก หัวกระบาล
ดูซิตรงนี้มีอะไรเอ่ย ตรงนี้เป็นพญา
มีพญานาคสวยๆด้วย
ยมราชเนาะ
รู้แล้ว
พญายมราช พญายมพญายมนะครับ มีคำไหว้พญายมด้วย มีคำไหว้พญายมนะครับใครจะไหว้พญายม อ่ะชัดๆหน่อยดิ นี่นะ ว่าพญายมเสร็จอะไรครับตรงนี้
พระทองแดง
นี่ศีลข้อไหนเนี่ย ตกนรกทองแดงเนี่ย
การฆ่าสัตว์
ปานาติปาตาเหรอ
ค่ะนี่
นะครับ
การฆ่าสัตว์ก็จะเป็น
โอ้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ใช่
มันหมากัดด้วยนะ นะครับโอ้ช้างนะฆ่าช้างนะ นี่ฆ่าไก่เหรอ โอ้โห นี่นายนายกกบาลนะ เอาหอกทิ่มนะ
มีกา
ปานาติปาตานะศีลข้อหนึ่ง
กาจิกไส้
นะ อันนี้ศีลข้อไหนเนี่ย
โดนเฆี่ยน
จนตัดมือตัดนิ้ว โอ้สารพัดโดนเลย ไปต่อครับ เดินกันอย่างเดียววันนี้นะ
นี่คือสวรรค์
ซึ่งตอนนี้จริงๆเราอยู่ที่วัดทุ่งเศรษฐีนะครับ เราเดินจากวัดตรงเจดีย์หลักมาเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลฮะ เพื่อมาเที่ยวเมืองนรกนี่แหละ
ไปไหนอะ
นี่ศีลข้อไหนครับ สุรา <coughs> เมรยะมัชฌะปมาตฐานานะ ศีลข้อห้าใช่ไหมเนี่ย ไม่เห็นเขามีกระทะทองแดงเลย เอองงมากเลย อ่ะ
นู่นไงป๊า ลงเดินทางทองแดงแล้ว
เนี่ยเหรอ
ใช่นู่น
อ๋อนี่ อทินนาทานาลักทรัพย์นะครับ ลงโทษด้วยการอะไรฮะ
ตัดมือ
ทุบมือเลยเหรอ ทั้งทุบทั้งทั้งตีทั้งตัดเลยนะฮะ
ทั้งตัดทั้งทุบ
ทรมานนะฮะ โอ้เป็นไงใช้ชีวิตเครียดนะ อ่ะดูไป
ผู้หญิง
จะได้ไม่ทำผิด รู้ไหมลูกๆเอาไปดูอีกข้อหนึ่งข้อไหนเนี่ย
ค่ะ เฮ้ยอันนี้อะไร
นี่ข้อไหนเนี่ย หลายข้อนะ น่าจะข้อสุดท้ายแล้วมั้ง
ไม่ยังมีเป็ดอีก
มุสาวาทาพูดโกหกนะ เห็นไหมครับพูดโกหกต้องโดนดึงอะไร ดึงลิ้นดึงลิ้นนี่นี่พวกนี้ฮะ พวกโกหกมดเท็จพวกบิดเบือนความจริงนะ แหมต้องโดนอย่างนี้นะครับ
อันนี้มีอีกสินหนึ่ง เปรต
อ่ะสุดท้าย ไปดูเปรต
มุยเท่าไปลอน
<coughs> อันนี้เปรตนะครับเอาไปดูเปรตดิ Hungry Ghost Peta โอ้โห ย้อนแสงหน่อยนะ โอ้โห โอ้ยสะดุดอะไรอะไรเป็ดเนี่ย
มือโคตรใหญ่
สะดุดนะ เหมือนเป็ดอะไรมาถ่วงไว้ตรงนี้ฮะ สะดุด นะสงใหญ่เลย ก็จบแค่นี้ตรงนี้ก็สื่อแค่ศีลห้าเท่านั้นเอง นะ ศีลห้าก็มีอะไรบ้างก็ไปดูกันเอานะผมจะไม่ลงให้ดู นะ
มี
อ่านี่ไง ศีลห้าประกอบด้วยนะครับหนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ปาณาติปาตาเวรมณี
เว้นจากการลักทรัพย์สอง
ข้อสองนะเว้นจากการลักทรัพย์อทินนาทานาเวรมณี
ข้อที่สามเว้นจากการประพฤติในกาม
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีข้อสี่อะไรลูก
เว้นจากการพูดปด
มุสาวาทา
มุสาทา
แล้วก็ข้อห้าเว้นจากการดื่มน้ำเมานะครับสุรามีระยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีนะ โอเคตรงนี้ก็จะมีคำอธิบายนะภาษาไทยภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นแผนผังเนาะ อืมตอนนี้คุณก็อยู่ที่นี่นะ โอเคมีภาษาอังกฤษด้วยนะเห็นไหมครับ ปาณาติปาตาในข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า bad karma from killing animal นะครับข้อสองอทินนาทานาการลักทรัพย์ bad karma from stealing นะครับ ข้อสามกาเมสุมิจฉาจาราประพฤติในกามนี่เขาบอก bad karma from sexual misconduct นะครับ ข้อสี่มุสาวาทาการพูดปด bad karma from telling lies นะครับ lie ไม่ใช่ไม่ใช่ lie เรานะฮะ lie ที่ว่าโกหกนะครับ นะ L I E S lies นะครับ แล้วก็ข้อห้าสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาการดื่มสุรา bad karma from consuming นะครับ intoxicating substance นะครับ
ต้นงิ้วของจริงเลย
นะ โอเคนะครับแล้วก็เปรตเนาะเมื่อกี้เปรต เปรตนะครับจิตที่มีความโลภนะครับยามเมื่อตายจะเกิดเป็นเปรตนะครับนะเปตานี่แหละ Hungry Ghost นี่แหละนะครับ
ไปดูพญานาคไหม
นะ โอเคนะคงจะจบเท่านี้นะฮะ
มีพญานาค
ซึ่งหลักๆที่เราจะได้รู้ที่นี่ก็มีดีเทลบอกแล้วเนาะ โอเคดังนั้นนะครับเมื่อเรารู้แล้วก็อย่ามาอยู่นะนรกนี้นะครับนะ Now your sin is do not check in นะครับโอ้ตายแล้วแต่เรามาทำไมนี่ ลูกหลานเอ้ยนะครับศีลห้ายึดให้มั่นจะได้ไปพากันลงนรกเด้อนะครับสุดท้ายก็ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเอาเด็กๆบ๊ายบายหน่อย สนุกสนุกไหมลูกเด็กลูกมาเที่ยวเมืองนรก ทำได้ความรู้อะไรมั่งลูก เที่ยวเมืองนรก
ห้ามทำบาป
อืม ให้อยู่ในศีลห้านะลูกนะ โอเคครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ